สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะป้าอ้อนจะพาไปทำหมูกรอบนะคะ หรือหมูสามชั้นติดกระดูกนอร์เวย์เรียกว่าริบนะคะ จะพาไปเลือกหมูว่าชนิดไหน อบดี อบหมูกรอบแล้วน่าทานนะคะ มันมีหลายหลายชนิดให้เลือกนะคะ ใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้ว ประเทศนอร์เวย์เขาก็จะมีการทำอบหมูกรอบ หรือริบบะ คือหมูสามชั้นที่ติดกระดูกค่ะ จะทำกันทุกๆปี แล้วก็ตอนนี้หมูสามชั้น ที่ติดกระดูกหรือริบปะที่นอร์เวย์นี้นะคะกำลังมีขายทั่วซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ แล้วป้าอ้อนก็จะมีวิธีการอบมาฝากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะพาไปชมอาหารจานโปรดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือก่อนเทศกาลคริสต์มาสนะคะริบปะหรือหมูสามชั้นติดกระดูกอบกรอบค่ะ ไปดูวิธีทำกันนะคะ ว่าป้าอ้อนมีวิธีทำยังไงนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อนจะพาไปเลือกหมูนะคะ หมูนี้บางทีก็ เขาปรุงสำเร็จมานะคะ แบบนี้เขาจะปรุงสำเร็จมานะคะ มันจะมีแบบแผ่นบาง แผ่นหนานะคะ แบบนี้ยังไม่ได้ปรุงนะคะ ป้าอ้อนชอบแบบไม่ปรุงมากฝ่านะคะ เพราะป้าอ้อนจะเอาไปปรุงเองค่ะ ป้าอ้อนจะเอาไปใส่เกลือพริกไทยเองนะคะ ชนิดนี้จะเป็นชนิดหนานะคะ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ แต่ละร้านก็จะมีราคาแตกต่างกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้แหละค่ะที่ป้าอ้อนสนใจคือมันชิ้นหนานะคะ แล้วก็ลักษณะจะเป็น อาจจะไม่แก่ แล้วป้าอ้อนเลือกมาก็จะเอามา ใส่พริกไทยใส่เกลือเองนะคะ เดี๋ยวไปปรุงกันค่ะ เอาหมูไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาปรุงด้วยเกลือค่ะ เหยาะเกลือลงไปนะคะ ป้าอ้อนปรุงด้วยผงปรุงรสอโรมาตนะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสอโรมาตลงไปนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ใส่ไปให้ทั่วแบบนี้นะคะ ทั้งหน้าและก็หลังนะคะ หรือว่าหนังหมูนะคะ ในส่วนของหนังหมูตรงนี้นะคะ แล้วป้าอ้อนก็ ปรุงแบบด้านหน้านะคะ ใส่ผงอโรมาตลงไป ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ในส่วนตรงนี้ป้าอ้อนหมักไว้1คืนนะคะ หรือใครจะหมัก3ชั่วโมงขึ้นไปถึง1คืนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ป้าอ้อนหมักไว้1คืนค่ะ ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ให้รสชาติเข้าเนื้อหมูก็ เอาไปอบได้แล้วนะคะ วิธีการอบคือ ป้าอ้อนใช้ถ้วยคว่ำลงนะคะ เอาเนื้อหมูเทินขึ้น เอาส่วนของหนังหมูนะคะขึ้นนะคะ ใส่น้ำ10เดซิลิตรนะคะ น้ำอุ่น10เดซิลิตร แล้วก็เอาแผ่นฟอยล์นะคะ ปิดถาดที่เป็นถาดอบในเตานะคะ ปิดให้มิดเลยค่ะ เพื่อเราจะไปต้มในเตาอบนะคะ ก็ปิดสนิทแบบนี้นะคะ เราก็เอาไปเข้าเตาอบนะคะ เตาอบนี้เตาไฟฟ้าเราเปิดไว้200องศานะคะ ให้ร้อนนะคะ เรานำหมูไปอบแบบนี้นะคะ หรือต้มนะคะ ต้มแบบปิดฟอยล์ค่ะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ หลังจาก 1 ชั่วโมง เราดึงฟอยล์ออกนะคะ เราดึงฟอยล์ออกแล้วก็เปิดเตาอบด้วยไฟ 250 องศานะคะ ความร้อนนะคะ เราก็อบต่อไปอีก 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เราเอามาเทิร์นตะแกรงแบบนี้นะคะ ก่อนไปอบนะคะ เพื่อ ความมันของหมูหรือน้ำที่หยดลงมาก็หยดลงข้างล่างถาดนะคะ วิธีการอบแบบนี้นะคะ เตาก็ไม่เลอะนะคะ อบแบบนี้ไปชั่วโมงครึ่งค่ะ เราเห็นว่าชั่วโมงประมาณชั่วโมงฝ่าๆนะคะ หมูก็จะเหลืองแล้ว เราใช้แผ่นฟอยล์เล็กๆเอามาปิดไอ้หนังหมูไว้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หนังหมูไม่ไหม้ไป หรือว่าไม่ดำไปนะคะ แล้วก็กรอบเนื้อหมูก็นุ่มอร่อยค่ะ เห็นไหมคะ กรอบก็เนื้อในก็นุ่มน่าทานค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทานของประเทศนอร์เวย์นะคะ หรือประเทศไหนก็ถ้าสนใจสูตรนี้ก็ทำทานได้นะคะ ช่วงคริสต์มาสนะคะ หรือก่อนปีใหม่นี้นะคะ เราก็เฉือนเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดจานทานกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ แบ่งกันไปนะคะ ชิ้นนี้ก็ทานได้ประมาณ4คนนะคะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานทานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทานอาหารสไตล์นอร์เวย์นะคะว่าในจาน1จานของ middag นี้นะคะ ชาวนอร์เวย์ใช้อะไรเป็นส่วนประกอบนะคะ ต้มมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีถั่วอักเตอร์ค่ะ แล้วก็วิธีการทำซอสนะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ 1 จาน middag นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ